ถึงรางวัล20รางวัล20รางวัล20
พี่มันตรงไหนแตกอ่ะ
เออ
มันตรงไหนแตก
อะไรนะ
มันนี่มันแตก
อะไรอะ
มันตรงไหนแตก
อะไรนะ
มีทดสอบดูซิว่ามัน อะไรแตก
พี่สาอันนั้นมันคืออะไรอะ
นี่มาหาตัวมันแตกกันเถอะ
อ้าวพี่
มาหา ตัว
อ้าว
มันแตกกันเถอะ น่าจะไม่ใช่นะ
อันคือ
จำได้ไหม
เอาอันนี้มาให้หน่อย
เจอแล้วนี่แต่ที่สุดหลายมาก เออ ไปเอามาทดสอบดูนะ เอามาทดสอบดูไหม เราจะบอกว่าพี่จะดู
ไม่ไม่
ว่า
นะ
อยากรู้ พี่มานี่ดูกันพี่จำไม่ได้ไหม จำได้ไหมที่ น้องหัวแตกตรงนี้ ตรงเนี้ย ที่มันมีเลือดรอยคาบคาบ
ไหนอะ
รอยคาบคาบ
ไหนอะ
รอยคาบคาบ มันเป็นรอยคาบคาบนิดหน่อยแดงๆ
เออใครอะใครเลือดออก
ก็เมื่อก่อนน้องชิมมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็กระโดดแล้วก็
หนู
ตรงนี้ขึ้น
ทำรายการ
พี่สาวกำลังเอานี่อยู่
อะไรลูก
อันนี้มัน
เอามือถือมาวางไว้นี่ไม่ได้นะเดี๋ยวเปียกน้ำเนี่ยลูก
แม่ค่ะหนูเนี่ย
อ๋ออันนี้เอามามันเป็นที่รองโต๊ะลูก
วันนี้มา วันนี้เรามีสักให้ใหม่ เราไม่สาเก็บไอ้นี่ใช่ไหมอ่ะ
เก็บเลยลูก
เนี่ย
เดี๋ยวมีเอาทิชชู่มาใส่ครับลูกที่บางอันมันหมด
นี่เดี๋ยวหนูเอาน้ำมาล้างตรงนี้ก่อนได้ไหม
เราต้องเช็ดโต๊ะก่อนเดี๋ยวเราให้ป๊าป๊ามาเช็ดความสะอาดให้ก่อน ที่เรากินผัดอยู่หมดแล้วหรอ
เยี่ยว
เอามือถือมาหรือหนูจะนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ จะได้ไม่ร้อน
ไหนอะ
หนูจะนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้เนี่ยจะได้ไม่ร้อนเนี่ย โอเคไหม
เอาผมไปครับเพราะว่านั่น แฮนตอนนี้สเต อันนี้แอปอะไรอะแอปสีเขียว
แล้ววันนี้เรียนเป็นไงบ้างทำไมมอมแมมจังเลยวันเนี้ย
สนุก
สนุกไปเล่นอะไรมาทำไมหน้าดำอย่างเงี้ย หึ
เดี๋ยว
เงยหน้าขึ้นดิ โอ้ทั้งปากทั้งจมูกมอมแมมเลย
เอา แฮนป๊าป้า แล้วก็แฮน คีซันเซกันแล้วก็ เอาอันนี้ เอานี้เก็บไว้ก่อน เราเก็บไว้ไหนก็ได้
รูปให้ผู้หญิง น่าน้อยใจ แทนที่จะถ่ายรูปให้เราขอโทษด้วยนะ
อีมัมอี มามามี่มีมามา
นี้น่าจะไปวาง
เอาอันนี้เก็บไว้ในข้อความก่อนเก็บไว้ในข้อความ
แล้วก็
เก็บไว้ในข้อความคนอื่น
เอาอันนี้มาที่ตัดต่อ